ผลงานเพลง แก้วตาขาร็อก ร้องโดยพี่ป้าง นครินทร์ วันนี้ผมขออนุญาต cover เจ้าทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำ ทิ้งพี่ชาวนาตัวดำ ไปทำงานเมืองบางกอก เบื่อคนทางนี้ ไปคลั่งดนตรีเพลงร็อก เพลงลูกทุ่งมันบ้านนอก เจ้าบอกว่าเชยสิ้นดี แว่วๆ ข่าวมาว่าเจ้าหลงใฝ่ แสงสีและศิวิไล เจ้าไปเที่ยวแทบทุกที่ เข้าผับเข้าบาร์ งานการก็ลาทั้งปี ไปหลงดูวงดนตรี เล่นเพลงร็อกที่ชอบใจ ไปยืนกรีดร้อง ไปเฝ้ามองที่หน้าเวที วงร็อกหน้าตาดีๆ แบบนี้ที่เธอคลั่งไคล้ ฟังคำพี่นะ พี่เตือนแก้วตาจากใจ พวกขาร็อกอันตราย ส่วนใหญ่มีเมียหลายคน กลับบ้านเถิดนาท้องนายังคอย พ่อแม่นั่งตาละห้อย รอคอยด้วยความหมองหม่น พี่เป็นชาวนา จะขอตั้งตาฝึกฝน อยากร้องเพลงร็อกด้วยคน เพื่อหน้ามนจะหวนกลับมา กลับบ้านเถิดนาท้องนายังคอย พ่อแม่นั่งตาละห้อย รอคอยด้วยความหมองหม่น พี่เป็นชาวนา จะขอตั้งตาฝึกฝน อยากร้องเพลงร็อกด้วยคน เพื่อหน้ามนจะหวนกลับมา